และในวันนี้นะครับเราอยู่ใน Garden Tower Defense นั่นเองนะครับผมแม่เอาล่ะนะครับก็หลังจากที่ผมได้ทำการเล่นไปสำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับก็ตอนนี้ผมก็มีตัวละครอย่างเช่นตัวของโทมัโตนะครับเป็นตัวของมะเขือเทศเออผมลืม <laughs> นะครับมะเขือเทศนะครับแล้วก็ตัวของนี่ที่ต้องได้มาใหม่นะครับเป็นตัวของเอ่อ Pineapple นะครับ Cannon นะครับก็คือตัวของสับปะรดนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของ Potato นะครับมันฝรั่งนั่นเองนะครับเป็นตัวแบบต่อยโคตรเร็วนะครับและแน่นอนว่าตอนนี้นะครับคือผมไปเก็บตัวของ seed มานะครับในการสุ่มคือ หนึ่งพัน นะครับอาจจะมีเท่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะสุ่มได้ตัวดีๆอยู่นะครับคือตัวดีๆเนี่ยเห็นไหมทุกคน new unit นะครับคือผมไม่รู้ว่า in อ๋ออันนี้คือตู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะมาอันนี้คือ Sun Summer อันนี้คือพวกนี้นั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะอันดูนะครับอ๋อนี่ครับเป็นคลาสสิกกับ Sun Summer เนาะนี่อันนี้คือน่าจะเป็นอันที่เราสามารถเปิดได้รู้สึกว่าทางขวาจะโหดกว่านะครับแต่ว่าต้องหูใช้ตัว สี่พันห้าร้อย เลยนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอบนี้มาตัวของ common ก่อนนะครับปั๊บโหมันผมสุ่มได้สิบแพ็คแค่ครั้งเดียวนะครับไปเดี๋ยวมาดูว่าสิบแพ็คครั้งเดียวนี้เราจะได้อะไรบ้าง Let's go โอ้โหได้หูทางขวามาได้เป็นตัวไม่เป็นเหมือนตัวใหม่ตัวหนึ่งนะทุกคนดูดีไปก่อนนะครับก็ได้เป็นตัวระดับตัวของสองดาวมานะครับเป็น T นะครับเป็นต้นไม้เรียกเงินให้เรานั่นเองนะครับก็ห้าวิห้าวิได้ยี่สิบนะครับสามวิได้หกสิบห้าเอ้ยอันตัวนี้ดีนะทุกคนสตรอเบอรี่มาด้วยนะครับสตรอเบอรี่นี้เป็นตัวเหมือนว่า damage การโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อต่ำกว่านะแต่ว่าความแม่นยำเหรออันนี้ระยะไกลกว่านั่นเองนะครับน่าจะคล้ายๆเป็นระเบิดหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปด้วยแล้วกันนะครับส่วน tomato นี้ผมเก็บไว้เลยนะครับไม่มีประโยชน์ก็เตรียมที่ผมเอ้ยผมเหลืออีกหนึ่งร้อยนะไหนลองสุ่มอีกร้อยหนึ่งโอ้โหดวงเหมือนไม่ดีนะทุกคนก็ดวงอยู่ที่ตอนเนี้ยอยู่แค่ตรงนี้นะทุกคนอยู่แค่เนี้ยตรงนี้นะครับไม่ได้สูงไปมากกว่านี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะผมจะพาเดี๋ยวผมจะมาเก็บ seed ให้เยอะๆนะครับแล้วก็มาสุ่มกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นตัวของเอ่อ Enchant Jungle นะครับหรือว่าไป Garden ดีเอ๊ไปไหนดีว่าไปอันนี้แล้วกันนะครับ Easy โอเคปั๊บ let's go ครับผมเอาล่ะนะครับอันนี้เรามาอยู่ใน map เริ่มต้นแล้วนะผมคิดว่าจะไหวไหมไม่รู้นะครับสำหรับยี่สิบ wave แรกมาดูกันก่อนนะครับ test test ระบบก่อนแล้วกันมาผมจะคูณเป็นสองนะครับแล้วก็กด skip ไว้นะครับแล้วผมก็มาปลูกตัวของต้นไม้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันสามารถเรียกเงินให้เราได้นะแล้วก็ปล่อยตัวมันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวโอ้โหดูดิอันนี้คืออ๋อมันก็ผลิตเงินให้เรานะครับทุกๆห้าวินะก็ดีอยู่นะทุกคนจะได้แบบไม่ต้องอะไรมากโอเคครับตอนนี้ก็คือผมวางตัวของต่อยหมัดหนักไปก่อนนะเป็น ถั่วแบบต่อยแบบโคตรรัวนะทุกคนคือเนี่ยต่อยแบบ ศูนย์จุดหกห้า วิอ่ะไม่ใช่เยอะดิมันต่อยรัวมากนะดูดิปะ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 โอ้โหแบบตบมันจัดแค่ตบมันกันไว้เปล่าโอเคครับต่อไปก็เป็นตัวของเชอร์รี่นะครับไม่ใช่เชอร์รี่สตรอเบอรี่นะเดี๋ยวดูโอ้โหเป็นการกระแทกนะครับเป็นการกระแทกเหมือนเอาตัวไปกระแทกอะดูดิแปะแปะแปะแต่ damage น้อยกว่านะครับแต่ว่าแลกมากับระยะที่มากกว่าอืมก็ดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการอัพต้นต้นไม้นี้ก่อนเผื่อจะได้เงินเยอะๆนะ ละโอ้โหมีตัวนี้ถือว่าดีนะทุกคนตัวของมันนี่ทีนะทุกคนอันนี้น่าน่าน่าควรที่จะหานะน่าควรหาจัดอะสำหรับตัวต้นไม้นะครับนี่ก็แบบตอนนี้นะครับอัพมาถึงเลเวลสามนะก็บวกเงินอยู่ที่ห้าสิบดอลลาร์นะครับต่อสี่วินะทุกคนโอ้โหเยอะโอ้ยอันนี้เหมือนว่ามอนจะหลุดนะครับนี่ต่อไปครับเป็นตัวของ cannon อ้าวอ้าวมันหลุดมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยอ้าวไม่เห็นเลยครับโอเคถือว่า damage มันน้อยนะ damage มอนตัวนี้มันน้อยนะครับนี่ตัวของ cannon คือเราป้าจะไปอัพตัวนี้ดิ ใกล้เกินไปปะอ่ะผมเอาตรงหัวมุมนี้ด้วยอีกสักต้นนะคือเราแทบไม่ได้อัพตัวของ เขาเรียกว่าอะไรตัวของพืชเลยนะครับเราอัพ แต่ตัวของเนี่ยต้นไม้โลกเอ้ยต้นไม้โลกแล้วต้นไม้ทำเงินนะครับโอเคนี่น่าจะ phase สุดท้ายของต้นไม้เงินแล้วปะโอเคครับก็ผลิตหกสิบห้า เหรียญนะครับต่อสามวินะครับนี่หลังจากนี้น่าจะอัพได้แล้วนะทุกคนอ่าผมจะทำการอัพตัวของ corn ไปเลยนะครับอัพ corn ไปก่อนเพราะว่า corn เนี่ยระยะมันไกลกว่า โหแล้วดูเงินดิดูดูโอ้โหเงินแบบไหลจัดไหลมาเทมานะครับหลังจากนี้น่าจะ ได้อยู่นะครับน่าจะ น่าจะกระทืบแบบพวกศัตรูพืชได้นะครับ โอเคผมเอาตัวของ corn มาวางไว้ตรง ระยะตรงนี้นะครับ corn เนี่ยระยะมันไกลมากนะดูดิ โอ้โหแม่งระเบิดมันเป็น corn แบบ cannon นะครับหรือว่าเป็นแบบปืนใหญ่อะไรประมาณนี้นะโอ้โหบ้านเกือบแตกอะเหลือเก้าสิบสองเองอะถูดูปั๊มปั๊มหูยิงแบบโคตรโคตรรัวโคตรสะใจอะเป็นตัวเป็นตัวที่ เขาเรียกอะไรหาง่ายอยู่นะครับสำหรับตัวของ cannon แล้วก็ตัวเนี้ยมันแบบตีอย่างรัวนะ แต่ว่าแหละเราไอ้นี่เงินไม่ทันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวางตัวของ พี่หมัดรัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูพี่หมัดรัวนะครับอันนี้แค่เวลเวลสี่นะครับยังไม่ยังไม่ตันนะ อันนี้น่าจะตันละนะครับดูเดี๋ยวผมอัพไม่ตัน ปั๊บเรียบร้อยนะครับตีอยู่ที่สาม ศูนย์จุดสามนะครึ่งวิอะ ตีอยู่ครึ่งวิอะทุกคนคือรัวจัด รัวมาก นี่พี่สตรอเบอรี่คือตัวตัวแบบแบกตรงนี้จัดนะครับคือผมไม่รู้ว่าเราจะตีตัวของบอสไหวไหมแต่คิดว่าน่าจะไหวนะสำหรับการ เอ้าผมเผลอไปขายเวรกรรมโอเคผม กระจายความเสี่ยงนะครับปรับ โอเคเวลห้าแล้วนะ เหมือนว่าจะอัพได้สุดทุกตัวนะเพราะว่าเรามีตัวของตัวต้นไม้นะตัวต้นไม้อุ้ยมันวางอ๋อมันวางได้เพิ่มทุกคน โอ้โหอย่างนี้รวย อย่างนี้รวย โอ้โหแม่งผมไม่รู้เฮ้ยผมลืมไปว่ามันสามารถวางได้มากกว่าโอ้โห อย่างนี้รวยนะบอกเลยตัวเนี้ยโอ้โห โอ้โหต้นไม้อันนี้ครับต้นไม้เต็มแมปปะเนี่ย โอเคอยู่วางได้มากสุดหก หกอันนะทุกคน โอ้โหรวยรวยรวยทุกคนดู เงินไหลจัดโอ้โห มาแล้วดิตัวบอสมันมาแล้วดิ เงินไหลมากอันนี้เดี๋ยวผมอัพตัวของต้นไม้ไปก่อนนะครับผมคิดว่าเงินมันก็ยังไหลอยู่ เงินมันก็ยังไหล โอ้โห โอ้โหเงินโอ้โหดูเสียงเงินทุกคนฟังเสียงเงินดิโอ้โห ยังรวยอ่ะ โอ้โห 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 ต้นไม้โอ้โหแล้วตอนนี้ครับต่อยอย่างรัวต่อยอย่างมันอะไรตอนนี้ผมวางตัวของ อันนี้ไว้ด้วยวางไปครับ วางไปครับ อัดไปครับ วางไปโอเคผมลบพวกนี้ออกก่อน เฮ้ย เฮ้ยสู้ๆน้องสู้ๆเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ชนะ อะไรวะ นิดเดียวเอง โอเคนะครับคือสตรอเบอรี่เนี่ยโจมตีสามแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเอาตัวของ นี่มาก่อน เอ่อตัวของแคนนอนไม่ดิเอาตัวของนี่ไปก่อนครับหัวมุมตรงนี้ปั๊บใส่ไปก่อนหนึ่งแปะโอเคอันนี้คือยื้อได้อยู่นะพอยื้อได้อยู่ ครับโอเคนะครับเดี๋ยวสี่ร้อยปุ๊บผมจะทำการ เสกต้นไม้มาอีกสักต้นนะครับมันจะได้กระจายแบบความเร็วกัน คือเราคิดช้าเกินไปโอเค นี่อันนี้คือยังทันนะเลือดห้านี่ยังทันนะทุกคนยังต่อยทัน เอาละครับตอนนี้คือมันเริ่มหลุดแล้วนะเริ่มมดนี่เริ่มหลุดแล้วนะครับ โอ้โหเหลือเหลือห้าโอเคครับทันทันโอเคแค่นี้มดไม่น่าจะผ่านเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการค่อยๆปลูกต้นไม้ไปนะครับตอนนี้เราปลูกได้ประมาณห้าต้นแล้วนะครับตอนนี้เราก็ปลูกครบหกต้นแล้วนะครับเกิน limit แล้วนะครับคือต้นไม้เนี่ยมันใช้การอัปเกรดอยู่ที่ห้าร้อยนะโอเค อัพไปผมจะเน้นอัพไปทีละต้นทีละต้นก่อนนะอุ้ยไม่ไหวว่ะ เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะแบบมันหลุดมันมันหลุดง่ายเกินโอเคครับผมต้องอัพผมต้องมาอัพบ้าง ต้องมาอัพแบบตัวบ้างอะไรเงี้ยนะครับคือกะว่าจะทำไปทีละต้นทีละต้นเนี่ยเสร็จไปสามต้นแล้วนะครับคือเริ่มพอมันเริ่มแบบ เสร็จไปหลายๆต้นแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้เงินเยอะ นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวหนึ่งพันแล้วอะนะครับน่าจะอัพได้อยู่ wave ที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้นะครับ wave ที่สิบสี่นะทุกคน ทันทันยังไงก็ทันเอตอนนี้คือตันหมดแล้วนะครับแล้วผมจะทำการปลูกตัวนี้ นะครับเป็นตัวของแคนนอนก่อนนะครับเป็น pineapple โอ้โหไม่ใช่ pineapple นี่ เออถูกแล้วนะครับ <laughs> เป็นตัวของสับปะรดนะครับคือยิงอย่างไกล โอเคแล้วก็ปลูกไว้ตรงกลางตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งต้นนะครับ ควบคุมระยะไว้ เย็บตอนนี้คือตลอดทางตรงนี้ผมจะทำการปลูกเป็นตัวของมันฝรั่งน้องหมัดปืนกลแล้วผมอัพเพิ่มนะสำหรับแคนนอน ใส่ไปเลยครับ ตอนนี้ตังค์เราเยอะมาก โห เสียเงิน ทุกคนครับ เสียเงินคือแบบดังเข้ากระเป๋าแบบเยอะ มาดิ เอาดิ เข้าระยะอะตอนเนี้ย โอ้ มันใส่ได้เท่านี้ครับทุกคน โอ้โห น่าจะผ่าน ผ่านแล้ว ว้าว ชนะแล้วนะครับ โอ้โห ชนะครั้งแรกมาใน ห้า นาทีนะครับ โอ้โห แล้วดูเงินยังไหลอยู่เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ครับ ทุกคน ตอนนี้คือเราได้ตัวของสุ่ม Seed มาสามอันนะครับ มาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรพิเศษอีกไหม อุ้ยได้เป็นของ farmer นะครับ แล้วก็เป็นของ pig มานะครับผม เนี่ยครับ ก็เป็นตัวของ farmer กับ pig เนาะ นี่ครับ farmer มันทำอะไรได้ farmer เป็นโจมตีนะทุกคน โอ้โห โจมตีแบบ เอ้ย ดีอยู่นะทุกคน damage เยอะ แต่ว่า damage เยอะแต่ค่าออกคือก็เยอะตามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาต้นไม้ไว้ด้วยนะครับสำหรับรอบนี้ แล้วก็เป็นตัวของหมัดปืนกล อันนี้น่าจะใช้นะครับ แล้วก็สตรอเบอรี่นี้เราแทบไม่ใช้เลยนะครับ อ่า อุ้ย ถูกอยู่นะทุกคนสำหรับตัวของ farmer pig ไปด้วยนะครับ pig หนึ่งพันเลยนะทุกคน เยอะมาก อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สตรอเบอรี่แทบไม่ออกลง เพราะว่าผมคิดว่าสตรอเบอรี่ค่อนข้างจะกาก นะครับ ไป เดี๋ยวเราทำการมาเล่นตัวของ Enchant Jungle กันบ้างนะครับ เจอกันในโหมด Easy เหมือนเดิมนะสำหรับ Enchant Jungle นะครับ โอเค ในป่าแบบนี้เราต้องเริ่มทำการปลูกต้นไม้กันก่อนนะครับ หนึ่งต้น คือ farmer เนี่ย มันเป็นตัวแบบโจมตีแบบคล้ายๆตัวของไอ้นี่นะ แต่ว่ามัน เออเขาเรียกว่าอะไร อันนี้มันโจมตีแรงกว่านะครับ ไอเนี่ย tomato นะครับ ไอ้มันฝรั่งอ่ะ เออ มันโจมตีแรงกว่าอีกนะครับ โอเค ก็รอมันฉีกไปทางเดียวกันให้หมด โอเค สวย หรือเปล่า อ่ะ ไม่ฉีกนะ ก็เลือดมันประมาณที่แปดนะครับ เดี๋ยวเอา farmer ไว้ตรงนี้แล้วกัน หัวมุม นี่ เดี๋ยวมาดู farmer farmer มืออาชีพเขาทำงานกันยังไง farmer จิ้ม จิ้ม โอ้โห จิ้มรัวอยู่นะ เออ จิ้มรัวอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ damage เยอะกว่าตัวของอันนี้ด้วยนะ ค่าเริ่มต้นอ่ะ ดีเลยอ่ะ อ่ะ งั้นผมเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างหน้า โอเค เดี๋ยว โอ้โห ดูดิ จิ้ม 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 โอเค ถือว่าผ่าน ถือว่าสับผ่านนะครับ สำหรับตัว farmer ไม่ได้กากนะ ดูดิ จิ้ม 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 แต่ว่าก็ตีช้าอยู่นิดนึง อ่ะ หลุด อ่า หลุด หลุด โอเค โอเค ผมวางไว้ละ สาม สามตัว กันหลุดไว้ นะครับ วางข้างหน้าไว้ด้วย โอเค ผมปลูกต้นไม้ต่อนะ ผมเน้นปลูกต้นไม้นะครับ เน้นทำเงินนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินเนี่ย น้อยนะครับ เงินเราจะน้อย ห้าต้นแล้วนะ ห้าต้นยังสี่ต้นอยู่เลย โอเค ไม่น่าจะหลุดนะรอบนี้ คือด่านนี้คือผมเล่นมาตลอด แต่ว่าไม่เคยผ่าน easy เลยนะครับ รอบนี้น่าจะผ่านได้อยู่ โอเค ตอนนี้น่าจะครบแล้วนะครับ สำหรับต้นไม้หกต้นปะ ครบยัง โอเคครับ ครบแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มทำการอัพเลยแล้วกัน เราจะได้เงินเยอะๆนะครับ คือตัวต้นไม้เนี่ยเป็นตัวอะไรที่โคตรดีและโคตรที่จะมีไว้ติดใน ไอ ดี นะ สำหรับใครที่เล่นแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ดี ดีมากๆอ่ะ ดีเลยอ่ะนะครับ ควรหาติด ไอ ดี เลยครับ ตัวเนี้ย มันมันเริ่มหลุดไปข้างหลังบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่ามันตีไหวปะเนี่ย มันเหมือนจะตีไม่ไหวแล้วนะ โอเคครับ เหมือนว่าจะตีไม่ไหวค่อยไหวแล้ว ผมต้องทำการอัพเป็นตัวของ farmer บ้างแล้วนะครับ ปึ๊บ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  farmer เวลห้านะครับ โจมตีอยู่ โอ้โห ศูนย์จุดห้า นะ ประมาณหนึ่งวิอะนะครับ แล้วก็ระยะสิบ ก็ไม่ได้ไกลจากโทมาโต้มากนะครับ แล้วก็โจมตีห้าสิบเลยนะ เยอะจัด โอเค เสร็จไปครับ ต้นไม้ต้นหนึ่ง นี่ไม่ปล่อยเลยนะ ผมยังไม่ปล่อยให้มันหลุดเลยนะครับ เนี่ย หลังจากที่ผมอัพมาคือแบบ คือมันจิ้มแรงอะนะครับ ผมว่าไอ้โทมาโต้นี้เอาออก เอาออกไปเลยก็ได้นะ คือตกกระป๋องไปแล้วอะ ผมเห็นมันหลุดไปตัวหนึ่งนะ มันเริ่มน่า น่าจะหลุดแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าเราก็เริ่มใกล้จะทำต้นไม้ของเราเสร็จแล้วนะครับ ถ้าต้นไม้ของเราเสร็จนะบอกเลยว่าเงินมันไหลอะ คือเราเน้นทำเงินมากตอนเนี้ยนะครับ คือเป็นตัวที่แบบสำคัญนะ ทุกต้นเสร็จหมดยัง ยังนะครับ ตัวนี้ต้นสุดท้าย ปั๊บ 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 โอเคครับ ผมอัพเสร็จหมดแล้วนะทุกคน ตอนนี้เงินกำลังไหลมาเทมานะ ระยะมันสิบนะ ระยะมันไม่ได้ไกลนะ ผม เดี๋ยวผมจะวางแบบสลับฟันปลาไว้อย่างนี้นะ ปั๊บ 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวของ farmer แล้วก็ตัวของ pig เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ แต่ว่ามันโจมตีสี่ร้อยนะทุกคน โอ้ย อ๋อ มันวางบน โอ้โห คือยังไง โอ้โห คือแบบมันวางไว้ตรงนี้นะทุกคน แบบมันวางดักไว้อะ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อัพไปเลย โจมตีแบบ คือถ้าโดนกินอะนะครับ มันก็จะเผ็ดร้อน ซุบซ่า ซุบซ่า อะไรเงี้ยนะครับ โดนไปดิ โดนปั๊บ อู้หู เลือด เท่าเดิม โอเค อัพ อัพ ไม่น่า ไม่น่าผ่านนะอย่างเงี้ย ไม่น่าผ่านนะ เราคิดช้าไป สำหรับ farmer farmer กำจัดแมลงปอ เอ้ย ไม่ใช่ แมงป่อง ไม่น่าผ่าน ว้า คิดช้าไปครับ เรามัวแต่เล่นตัวของ pig อยู่ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับผม เย้